สวัสดีค่ะ Welcome to Pam Covey Home and Finance นะคะ Pam เป็น Real Estate Agent Delaware, New Jersey, Pennsylvania and Maryland นะคะ วันนี้จะมาอัปเดตเรื่องตลาดบ้านอีกแล้วนะคะ ตามเคยคือหลายๆคนก็รอฟังข่าวนะคะว่าตลาดบ้าน crash หรือยังนะคะ อยากจะให้ crash มากเลย เพราะว่ามี Investor แล้วก็ Buyer นี่นะคะอ่าเขาเรียกว่า waiting on the sideline นะคะ รอเพื่อที่จะให้ตลาดบ้าน crash เพื่อจะได้เข้าซ้อน ซื้อนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็ยังไม่ crash แต่จะมาอัปเดตว่าอ่าข่าวใหญ่นะคะก็คือ Zillow นี่นะคะ เพราะว่าในช่วงที่ตลาดบ้านร้อนแรงของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่นะคะอ่าหลังจาก pandemic เนี่ย Zillow ได้เข้าซ้อนซื้ออ่าหมู่บ้านต่างๆนะคะ ที่เป็นหมู่บ้านใหม่ๆ แล้วก็มีแนวโน้มว่าตลาดบ้านจะสูงขึ้นเนี่ย เขาก็เอาเงินสดเนี่ยเข้าไปซื้อนะคะและแล้วก็มีพวก BlackRock แล้วก็ Redfin นะคะอ่าพวกอ่า Big Corporation นะคะที่เกี่ยวข้องกับ Real Estate เนี่ยเข้าไปซ้อนซื้อบ้านแล้วก็นำไปขายในตลาดแล้วก็คือเพิ่มมูลค่าในตลาด แล้วก็คือทำให้ราคาตลาดเนี่ยยิ่งสูงขึ้นไปนะคะ ซึ่งอ่าตอนนี้นะคะข่าว สองสาม วันมานี้ก็คือ Zillow บอกว่าถอยแล้วก็คือปิดโปรแกรมนี้นะคะก็คือเขาจะไม่ซื้อบ้านในตลาดอีกต่อไปแล้ว ซึ่งไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไร ซึ่ง เท่าที่ฟังมานะคะ คือเขาไปซื้อบ้านแถวเท็กซัสอ่าลาสเวกัสเนวาดาอะไรพวกนี้นะคะอ่าหรือในรัฐอื่นๆด้วย พอเขาซื้อแล้วเนี่ยเขาก็นำออกมาขายในตลาดก็คือรวมค่า closing cost ค่าอ่า realtor ค่า commission ค่าทนายค่า transfer tax เนี่ยนะคะเขาอาจจะเหลือกำไรแค่ประมาณ ห้าพัน เหรียญนะคะ ก็คือซึ่ง ในมุมมองของแพมแล้วเนี่ยมันไม่คุ้มค่าเลยในการที่เขาไป manipulate ตลาดอย่างนั้น ก็คือทำให้ราคาบ้านเนี่ยยิ่งสูงๆขึ้นไปก็คือทำให้อ่า home buyer นะคะก็คือคนทั่วๆไปอย่างเรานี่นะคะก็คืออ่าไม่สามารถที่จะซื้อบ้านได้เพราะว่ามันราคาแพงเกินเหตุผล แล้วทีนี้เนื่องด้วยที่อ่า interest rate เนี่ยก็เพิ่มขึ้นแล้วนิดนึงไม่เยอะจริงๆแล้วแพมว่าไม่ต่างกันเลย แล้วก็ buyer เริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ ก็คือ general buyer ทั่วๆไปเนี่ยบอกว่าเบื่อแล้วเหนื่อยแล้วที่จะต้องมาสู้ราคาบ้านอ่าก็คือขึ้นอ่าอาทิตย์ละ ห้าพัน เหรียญ หนึ่งหมื่น เหรียญเนี่ยไม่ไหวแล้ว buyer ก็เลย slow down ไม่ซื้อแล้วไปเช่าบ้านอยู่ดีกว่านะคะอ่าเพราะฉะนั้นก็คือทำให้ Zillow เนี่ยเริ่มมองเห็นว่าโอเคอ่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยคิดว่าเขาไม่ได้มองว่ามันไม่ถูกต้องหรอก แต่เขามองว่าเขาไม่ได้กำไรมากกว่านะคะ เขาก็เลยหยุดโปรแกรมนี้ไปก็คืออ่าจากการที่ Zillow หยุดโปรแกรมนี้ไปเนี่ยก็คือทำให้ทุกคนมองว่าโอ๊ยเพราะ Zillow เห็นว่าตลาดบ้านจะ crash หรือเปล่า ก็คือรอซื้อรอซื้อจริงๆแล้วอ่าแพมทำงานอยู่ทุกวันแล้วก็คุยกับ Realtor ใน หลาย ๆ area นะคะ หลาย ๆ รัฐ ก็คือบ้านเนี่ยยังไม่ crash ค่ะ แต่ว่าราคาเนี่ยอาจจะ stable นะคะ ก็คือไม่ได้ผุบผับ ๆ ถ้า seller คนไหนที่อ่า put บ้าน on the market นี่นะคะ ในราคาตลาด ในราคาที่สมเหตุสมผล เขาก็จะขายได้ offer มี offer multi offer นะคะ ก็คืออาจจะมีแค่ สองสาม offer แทนที่จะเป็นอ่า สิบยี่สิบ offer นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า seller คนไหนนี่นะคะอ่า put บ้าน on the market ก็คือประมาณ สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าราคาตลาดนะคะ อันนั้นก็ขายไม่ได้ ทำให้เขาต้อง drop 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 price ลงมานะคะ ซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าตลาดบ้าน crash เพียงแต่ว่าตลาดบ้าน cool cool down ลงนิดหนึ่ง แล้วก็ multi offer เนี่ยอาจจะมีน้อยลง แล้วก็ถึงอาจจะไม่มี แต่ว่ายังไงก็ตามแต่นะคะ บ้านก็ยังมี offer อยู่ ก็คือแพมจะสังเกตเห็นได้ว่าใน area ของแพมนี่นะคะ ก็คือว่าอาจจะขายไม่ได้ภายใน สาม วัน แต่เป็น ห้า วัน หนึ่ง อาทิตย์ หรือว่า สาม อาทิตย์ ยังไงเขาก็ยังขายได้ในราคาที่เขาต้องการ แพมไปโชว์บ้านอ่าลูกค้าทุกๆวันเลยนะคะ พอคุณลูกค้าบอกว่าไม่เอาหรือว่าลอง offer ต่ำกว่าราคาที่เขาตั้งไว้นี่นะคะ เราก็ไม่ได้บ้านค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่กำลังเล็งๆ มองดูบ้านก็ให้มาอัปเดตกันนะคะว่าในตลาดบ้านของ area คุณเป็นยังไงในรัฐไหนนะคะ คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ มาอัปเดตกันว่าอ่าในตลาด area ของคุณเนี่ย ตลาดบ้าน cool down หรือยัง หรือว่าอ่าราคามันต่ำลงมากไหมนะคะ มาอัปเดตกันได้ ยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ใครอยากรู้เรื่องบ้าน เรื่องการลงทุน เรื่องการเงินนะคะ คอมเมนต์เข้ามาเลยค่ะ แล้วเรามาคุยกัน สวัสดีค่ะ